ความแตกต่างระหว่างเด็กสองคน ริชาร์ดเกิดในครอบครัวสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบที่มีพ่อแม่ร่ำรวยอยู่แล้ว ส่วนพอลล่าเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจน ทั้งคู่ได้เข้าโรงเรียนที่แตกต่างกัน รัฐบาลกับเอกชน
ริชาร์ดถูกกดดันจากครอบครัว ความหวังของพ่อแม่ ส่วนพอลล่าได้รับความชื่นชม เมื่อเติบโตขึ้น วิถีชีวิตและหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาทั้งสองคนก็ต่างกัน ริชาร์ดเข้าไปฝึกงานในบริษัทของเพื่อนพ่อ ส่วนพอลล่าต้องดูแลพ่อที่ป่วยจนไม่มีเวลาอ่านหนังสือ ทั้งสองคนทำเรื่องกู้ธนาคาร แต่พอลล่ากู้ไม่ผ่าน ส่วนริชาร์ดกู้ผ่าน และทั้งคู่ก็ได้งานที่แตกต่างกัน จนวันหนึ่ง ริชาร์ดประสบความสำเร็จ ส่วนพอลล่าหาเช้ากินค่ำต่อไป เมื่อมีคนถามถึงความสำเร็จของริชาร์ด ริชาร์ดก็ตอบไปว่า ผมแค่ทำงานหนัก สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งใคร ไม่มีใครที่ต้องมาคอยยื่นอาหารให้ จริงหรือ ความไม่เท่าเทียมในสังคมไทยที่เกิดขึ้น และยังเป็นอยู่ ระหว่างคนจนและคนรวย
มนุษย์ทุกคนมีต้นทุนที่แตกต่างกัน เดินมาในหนทางที่แตกต่างกัน และบางคนก็พบเจอกับอุปสรรคที่มากมายมากกว่าคนอื่น ขอบคุณค่ะ